ทางท่านผู้ใหญ่ส่วนนะครับท่านบอกว่าขออนุญาตทางเจ้าภาพได้ถ่าย นะครับวิดีโอคอลนะครับเพื่อจะลงใน YouTube ให้คนได้รับทราบว่าประเพณีของคนอีสานประเพณีของบ้านเหล่าตำเวียนั้นในงานชาปนกิจศพ นะครับ ท่านที่สามคุณพ่อบุรีซอกรมประกอบอาชีพเกษตรกรที่บ้านบากยาว ท่านที่สี่ คุณแม่มะลิมุจรินประกอบอาชีพเที่ยวขายที่บ้านห้องแสง ด้านการศึกษา คุณพ่อทวีสอกรมท่านจบการศึกษาระดับมศสาม ที่โรงเรียนกุดชุม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด บิดามารดา ได้โยกย้ายจากบ้านเกิดมาสร้างหลักปักฐาน ก่อร่างสร้างตัวขึ้นอีกครั้งที่บ้านครูเกสร การสมรสและการครองเรือนนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คุณพ่อทวีสอกรม สมรสกับคุณแม่อุดรจันดีมีบุตรด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นางสุคนทิพย์สอกรมประกอบอาชีพที่บ้านเราตำแย สอง นางตะวันฉายสอกรม จบการศึกษาระดับปวส การตลาด เป็นพนักงานบริษัทมิตรสินวินอำเภอกุดชุมในปัจจุบัน การงานการอาชีพ คุณพ่อทวีสอกรมท่านมีอาชีพทำนา อาชีพเสริมคือเลี้ยงโค กระบือ และธุรกิจ ส่วนตัวคือ สีข้าวสารให้กับชาวบ้านได้บริโภค คุณพ่อทวีท่านได้ ทำงานด้วยความขยันขันแข็ง อดทนจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่เคยบ่น ต่อสู้เพื่อครอบครัวจนมีครอบครัว เจริญรุ่งเรืองและสถานะครอบครัวที่การงาน ถึงแม้ตัวเองจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น หรือทำให้ครอบครัวต้องคิดมาก และท่านยังเคยพูดกับครอบครัวว่า ถ้าพ่อจากไป พ่อจะจากไปแบบไม่ต้อง ให้ใครลำบาก ด้วย และสิ่งที่คุณพ่อพูดไว้ก็เป็นจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อทวีสอกรมท่านได้กินข้าวเย็นเสร็จ ก็ได้ออกไปนอนที่ทุ่งนา เพื่อเป็นเพื่อนกับกระบือที่ท่านเลี้ยงไว้ ในขณะที่ท่านนอนไม่มีใครทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อทวีสอกรม จนเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภรรยารู้สึกร้อนรนผิดสังเกต เพราะคุณพ่อทวีเคยกลับบ้านเช้า แต่วันนี้ไม่เห็นกลับเข้ามา จึงได้ออกไปตาม หาที่ทุ่งนาเมื่อไปถึง เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาก็ได้เรียกและจับตัวเขย่า ผู้เป็นภรรยาถึงกับสะดุ้งตกใจอย่างแรง คิดว่าถ้าเป็นเช่นนี้ คุณพ่อทวีคงสิ้นใจไปแล้ว และได้เรียกหาญาติพี่น้อง ให้ช่วยเหลือและนำมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณี จนถึงเวลานี้ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น รวยหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา ยศและลาภหาไปมิได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล อันสมบัติทั้งหลายยังทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอามาเผาไฟ สิ่งใดๆไม่ใช่ของใครหมด ไม่ปรากฏว่าใครเป็นเจ้าของ แม้นเฝ้าห่วงเฝ้าห่วงปอง จำก็ต้องทิ้งไว้ในโลกา อกุศลกรรมอันใดที่เป็นคุณงามความดี และคุณงามความไม่ดี ที่คุณพ่อทวี ซอกลมได้ปฏิบัติมาจากต้นชีวิตจนจบลงณเวลานี้ ขอจงอโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณของท่านด้วยเถิด และบุญกุศลใดที่คุณพ่อทวี ซอกลมได้ปฏิบัติมาทั้งหมด ขอจงหนุนนำหนุนส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อทวี ได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ด้วยเถิด และหากข้าพเจ้าทั้งหลายบุตรหลานญาติพี่น้องได้ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อทวี ซอกลมนั้น จงอโหสิกรรมให้กับพวกข้าทั้งหลายด้วยเถิด และเวลาต่อจากนี้ไป เพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีและอธิษฐานจิตเป็นครั้งสุดท้าย ผมใคร่ขอเรียนเชิญแขกท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านที่อยู่นอกศาลาบำเพ็ญกุศล ได้ยืนไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อทวี ซอกลมประมาณหนึ่งนาที เรียนเชิญครับครับขอบคุณเชิญทุกท่านนั่งครับ ครับลำดับพิธีต่อไปเป็นพิธีอันสำคัญยิ่งในวันนี้นะครับ เป็นพิธีทอดผ้าไตรประธานหรือไตรปิดนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับ ท่านจักรพงษ์แก้วโชตินะครับ ให้ขอเรียนเชิญท่านจักรพงษ์แก้วโชติได้ขึ้นทอดผ้าไตรปิดบนเมรุ เรียนเชิญครับพระคุณเจ้าที่จะพิจารณาผ้าไตรในชุดนี้ กราบอาราธนานิมนต์พระอธิการสัญญาสุทธญาโน เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าตำแย กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับหลังจากนะครับท่านประธานได้ทอดผ้าไตรปิฎกในชุดนี้แล้วพระคุณเจ้าได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็จะวางดอกไม้จันทร์นะครับ จากนั้นก็ตามไปด้วยญาติพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ ผมให้ขอเรียนเชิญท่าน รองนายกนะครับทั้งสองท่านนะครับได้เป็นผู้นำวางดอกไม้จันทร์นะครับหลังจากพระคุณเจ้าแล้วก็ผู้ที่อุทิศตนนุ่งขาวห่มขาว นะครับวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมค่อยขอเรียนเชิญท่านประกอบพระบุตรนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมแล้วก็ท่านพูนศรีชื่นบานนะครับท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมทั้งสองท่านนะครับ ครับด้วยรักและอาลัยนะครับลำ ลำลึกรักอาลัยให้คุณพ่อ วัดบ้านเหล่าตำเดียนะครับ รับปัจจัยจากทางเจ้าภาพแล้วก็ สองตัวนะครับ วัดเหล่าตำเดียนะครับปัจจัยพร้อมพัดลมสองตัว วิยาวัจกรท่านแพทย์สมัยสุขหา นะครับแพทย์ประจำตำบลกุดชุมเป็นผู้รับจากทางเจ้าภาพเดิน ครับต่อไปเป็นตัวแทนวัดบ้านกุดเกสรครับปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งตัว ท่านผู้ช่วยอุบลนะครับผู้ช่วยบ้านกุดเกสรเป็นผู้รับมอบจากทางเจ้าภาพ ก็ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับวัดบ้านจวงเจริญครับปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งตัว นี่เป็นตัวแทนวัดจวงเจริญนะครับ อ่ะใครก็ได้นะครับ อ่ะ เฮี้ยงไกลกัน ผู้ได้เฮี้ยงไกลกันไปด้วย อ่ะท่านผู้ช่วยกำปอนนะครับรับแทนนะครับ จวงเจริญ ครับต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนบ้านเหล่าตำเดียครับ ปัจจัยอย่างเดียวนะครับโรงเรียนบ้านเหล่าตำเดีย คุณครูวุฒิและก็คุณครูปุ๊กนะครับ หมู่ตะซื้อเหรียญซื้อนี้จำบ่ได้ ตัวนี้เป็นของ ของโรงเรียนไม่มีพัดลมนะครับเป็นของศูนย์ฉะนั้นให้คนละตัวก็ได้เพื่อไม่เสียใจอ่ะให้คนละตัวไปเลย ให้โรงเรียนแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคนละตัวไปเลย ได้มาแล้วเดี๋ยวจะเสียใจทีหลัง ครับต่อไปนะครับเป็นตัวแทนนะครับศูนย์เด็กเล็ก บ้านเราตำเดียของเรานะครับมอบพัดลมหนึ่งตัวพร้อมปัจจัย คุณครูนกมาเองเลยนะครับ ครับสำหรับเจ้าภาพนะครับก็คงหมดแล้วที่จะมอบนะครับเจ้าภาพอยู่ก่อนนะครับรอรับมอบจากหน่วยงานและองค์กรนะครับ หน่วยงานองค์กรที่หนึ่งนะครับจาก สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์นะครับธกสนะครับมอบโดยคุณพ่อถนอมกาลิกนะครับจำนวนเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเรียนเชิญคุณพ่อครับ คุณพ่อถนอมกาลิกนะครับท่านเป็นคณะกรรมการนะครับสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ธกสนะครับ อ่าเฮ็ดงามๆมากันนะ เยี่ยมเจ้าบาทได้รับเงิน มองกล้องเจ๊ออนมองกล้อง ครับต่อไปนะครับจากหน่วยงานนะครับสหกรณ์การเกษตรกุดชุมจำกัดนะครับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ นะครับสหกรณ์การเกษตรกุดชุมจำกัดนะครับมอบถุงข้าวสด ช่วยเหลือครอบครัวนะครับของนายทวีสอบกลม จำนวนเงิน สองแสนสองหมื่น บาท และน้ำดื่มจำนวนสิบโหล มอบโดยนะครับท่านอมรสว่างวงศ์ตำแหน่งนายกสมาคม แล้วก็ท่านโสภาขบุตรนะครับตำแหน่งเหรัญญิกสมาคม เรียนเชิญทั้งสองท่านครับ ครับหน่วยงานอื่นมีไหมครับที่จะมอบกับทางเจ้าภาพถ้าไม่มีผมจะตัด สู่พิลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพกลับเข้าที่เดิมครับขอบคุณทั้งสมาคมทั้งสองสมาคมแล้วก็ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับที่ท่าน ได้มอบ น้ำจิตน้ำใจให้ซึ่งกันและกันในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่างสูงยิ่งและขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณหน่วยงานองค์กรทุกองค์กร นะครับที่ท่านได้นะครับเมตตากับทางครอบครัวครับ
ไปว่าง ผู้ดมก็มีใน มันน้องมีพ่อหน่วย ฮะ บ่กินแล้วก็มากินมา ผมก็ตัวหาพี่ พี่มาเห็นนี่ก็เห็น
คุณพ่อทวีสอบกลมนะครับเจ้าต้นต้นตำรับเนี่ยเป็นว่า หมอลำผู้ไทย ตะกี้เนาะเคยกินเราแห่กันน้ำกันกับเรานะพี่น้อง เราลำผู้ไทยดีดีตัวสาวผู้ไทยตกสาง กับเลี้ยงงัว นะครับลำผู้ไทยเพิ่นนะครับ ถือว่า สิ้นศพลง แล้วก็ทางเจ้าภาพนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์มานะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับเช็ดต้นดอกเพิงเด้อพี่น้องมือเช็ดต้นดอกเพิง มือคือทำบุญตักบาตรนะครับถวายพระเข่าและพระคุณเจ้านะครับ ขอขอบคุณเสร็จพิธีนะครับสำหรับการบำเพ็ญกุศลเบื้องต้นของคุณพ่อทวีสองกรม ขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณทุกองค์กรขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมพร้อมคณะขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับบุญนำพาวาสนานำมี ท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับ ที่จะกลับบ้าน หรือท่านมีความประสงค์ที่จะไปรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพ ให้ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าภาพให้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไปรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพก่อนภายนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองถือเลขถือเบอร์ได้แม่เอ้ยออกกับผมเลขเนาะ ออกไปรอมาเรื่องเลขก็ได้เนาะ เสียงโศกที่ดี นะครับเป็นจิตใจที่ ดีนะพี่น้องห้างเทียก็ได้แต่มวนซึนห้องเซี่ยวคำอะไรก็เสียใจได้เล็กไม่น้อยบ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างมี การให้และมีการอภัย ครับผมขอบคุณครับวันนี้ทางท่านผู้ใหญ่ส่วนนะครับท่านบอกว่าขออนุญาตทางเจ้าภาพได้ถ่าย นะครับวิดีโอคอลนะครับเพื่อจะลงใน YouTube ให้คนได้รับทราบว่าประเพณีของคนอีสานประเพณีของบ้านเหล่าตันเบียนั้นในงานชาปนกิจศพ นะครับ ในวันนี้และ วันไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาทำอย่างไรบ้างดังนั้นก็ค่อยขอ กราบประทานอภัยทางเจ้าภาพด้วยนะครับ
เอาเลย
เอาหลังจากว่างดอกไม้จันทร์แล้วเจ้าภาพอยากถ่ายรูปก็ถ่ายโลดเด้อ นะครับจากพี่น้องเฮาว่างดอกไม้จันทร์เมิดอยากถ่ายรูปเดียวรูปคู่รูปยังกะจังว่ากันเนาะถ้าเจ้าภาพพอถ่ายกะเข้าสู่พิธีประชุมเพลิงเลยก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเนาะ
จะได้มันบ่สาวนี่ขายรถ
มันจะลุบ
ว่า
ขายลุบออก
ราคามันถูกแล้ว
บ่บ่ซื้อเขาเลย ช่วงนี้บ่ซื้อเขาซัดออกก่อน
รถราคาตกต่ำสาวนี่
เออลุบลุบปึ๊ด ลุบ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  เนี่ยผ้าก็หรอโลนเบิดเหรออิหยังก็ได้